จากกรณีอุบัติเหตุรถพยาบาลฉุกเฉินนำส่งผู้ป่วยชนกับรถบรรทุกพ่วงบนถนนสายแม่สอดอุ้มผางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทำให้น้องอุ้มนางพยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีเมื่อวานนี้โรงพยาบาลราชวิถีออกประกาศเรื่องรายงานความคืบหน้าการน้องอุ้มพยาบาลโรงพยาบาลอุ้มผางที่มารับการรักษาตัวณโรงพยาบาลราชวิถีฉบับที่สิบสามว่าความคืบหน้าการผู้ป่วยในขณะนี้พบว่าผู้ป่วยมีภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นระดับการรู้สึกตัวดีสามารถทำตามคำสั่งง่ายๆได้บ้างในบางครั้งเช่นบอกให้ยกมือผู้ป่วยสามารถยกมือได้แขนและขาข้างซ้ายมีแรงขยับตามแนวราบส่วนแขนและขาข้างขวาขยับเองได้ดีกว่าข้างซ้ายเล็กน้อยทั้งนี้ยังคงมีนักกายภาพบำบัดเข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยฟื้นฟูกำลังกล้ามเนื้อและหากมีอาการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทางโรงพยาบาลจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบในลำดับถัดไป